สวัสดีครับคุณผู้ชมกระผมมิสเตอร์มันนี่และรายการ Money for Fun วันนี้ตั้งใจจะพาคุณผู้ชมมาดูว่าเราจะใช้กองทุนรวมวางแผนชีวิตได้ยังไงบ้างนะครับและแขกคนพิเศษของผมในวันนี้ก็คือคุณดาวอภิสรานุตยกุลคุณแม่นักข่าวที่เป็น working woman สุดๆเพราะเธอต้องตื่นมาทำงานตั้งแต่เช้ามืดครับกับหลายรายการที่ต้องรับผิดชอบแต่ก็ทำหน้าที่คุณแม่ได้อย่างดีเยี่ยมเลยล่ะครับส่วนเรื่องการเงินการลงทุนก็เรียกได้ว่ามีความเข้าใจระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับอย่างน้อยๆเธอก็ใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีผ่านกองทุน LTF RMF มาตลอดไปคุยกับเธอกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณดาว
สวัสดีค่ะมิสเตอร์มันนี่แหมวันนี้นะคะบินมาไกลถึงช่อง 3 เลยนะคะเนี่ย
แน่นอนครับคุณดาวว่าแต่คุณดาวทำงานตั้งแต่เช้ามืดเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วในแต่ละวันดาวก็ต้องตื่นเช้านะคะ ตั้งแต่ตี 3เพื่อที่จะเข้างานตี 4ค่ะมิสเตอร์มันนี่คือดาวต้องมาอ่านข่าวนะคะ ในครอบครัวข่าวเช้า เป็นส่วนของข่าวกีฬา รอถึงช่วงสายๆก็จะมาทำรายการแจ๋วต่อค่ะ
แบ่งเวลาให้ครอบครัวกับน้องจริงยังไงล่ะครับเนี่ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยจะโชคดีอย่างหนึ่งค่ะที่ว่าถึงแม้ว่าจะเข้างานตอนเช้ามากๆนะคะ ก็คือตั้งแต่ตี 4แต่ว่าก็จะได้เลิกงานเร็วค่ะ ก็คือประมาณเที่ยงก็จะเลิกงานละช่วงบ่าย ถ้าเกิดว่าไม่มีกิจกรรมหรือว่างานเสริมพิเศษก็สามารถไปรับน้องจริงที่โรงเรียน แล้วก็ดูแลลูกได้ตลอดทั้งวันค่ะ
จัดสรรเวลาเก่งแบบนี้แล้วเรื่องเงินล่ะครับคุณดาวบริหารจัดการยังไงบ้างครับ
โอ้โห เรื่องเงินอันนี้นะคะ ต้องออกตัวก่อนเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีความชำนาญเท่าไหร่ แต่ว่าที่ผ่านมานะคะ ก็มีการบริหารจัดการการเงินบ้าง ก็ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนๆ พี่ๆในวงการ พี่ๆน้องๆผู้ประกาศข่าวเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่เราจะซื้อเรื่องของกองทุนค่ะ ก็มีLTF แล้วก็ RMF นะคะ อย่าง LTF ก็จะเป็นกองทุนแบบระยะสั้นก็คือ 5 ปีปฏิทิน ตรงนี้จะมีผลประโยชน์กับเราก็คือเราสามารถนำไปลดหย่อนภาษีแบบถูกต้องตามกฎหมายนะคะ อันนี้เราสามารถนำไปลดหย่อนได้ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีกองทุนของ RMF ก็คือเป็นกองทุนระยะยาว ฝากต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนถึงอายุ 55 ปี ก็คือเหมือนกับเป็นเงินก้อนหนึ่งที่เราจะมั่นใจว่าเราจะมีเงินใช้หลังเกษียณประมาณนั้นค่ะ
อย่างนี้คุณดาวก็รู้จักกองทุนรวมนะสิครับ
กองทุนรวมก็เคยได้ยินมาบ้างนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมิสเตอร์มันนี่ค่ะรายละเอียดเป็นอะไรยังไงดาวก็อยากจะศึกษาเหมือนกัน เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ ต้องดูแลลูกแล้วก็เป็นผู้หญิงทำงานด้วย เพราะนั้นเรื่องเงินนี่ต้องบริหารจัดการดีๆค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมพาคุณดาวไปคุยกับกูรูด้านการเงินดีกว่าครับ
รักมากดีที่สุดอยากไปมากๆ
แน่นอนครับก็ผมเป็นมิสเตอร์มันนี่ไงครับคุณดาว
สวัสดีครับคุณดาว
สวัสดีค่ะคุณจุมพล
คุณจุมพลครับ คุณดาวเป็นคุณแม่ยุคใหม่ที่ทำงานไปด้วย ดูแลลูกไปด้วย เลยไม่ค่อยมีเวลาศึกษาเรื่องการลงทุนอย่างจริงจัง คงต้องให้คุณจุมพลช่วยแนะนำวิธีการใช้กองทุนรวมวางแผนชีวิตแล้วล่ะครับ
ยินดีครับ ใช้กองทุนรวมวางแผนชีวิตได้เลยครับ
ใช้กองทุนรวมวางแผนชีวิตเลยเหรอคะ ดีจังเลยค่ะว่าแต่ว่าคุณจุมพลคะต้องเริ่มต้นยังไงล่ะคะ
หลักการวางแผนการเงินและก็วางแผนชีวิตจริงๆ และสอดคล้องกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมอยากจะเรียนว่าการที่จะมี การวางแผนการเงินที่ดีและเหมาะสมเนี่ยนะฮะต้องมีอิสรภาพทางการเงินด้วย หรือ financial freedom การคำนวณคิดเรื่องของ financial freedom จริงๆ ไม่ยาก ถ้าพูดไปอาจจะเหมือนกับจับต้องไม่ได้ เราลองมาดูสิ่งที่จับต้องได้ก่อนครั้งแรกนะฮะ เราลองเอารายได้ของเราที่เกิดจากการทำงานของเราเนี่ยบวกกับรายได้ที่เกิดจากสินทรัพย์ต่างๆ ที่เรามีรวมกัน ได้เท่าไหร่แล้วหารด้วยรายจ่ายที่เรามีต่อเดือนนะฮะ ถ้าเกิดมากกว่าหรือเท่ากับ 1 ที่เราเรียกว่า survival ratio นะฮะ หรืออัตราการอยู่รอดเนี่ย ถ้าเกิดมากกว่าหรือเท่ากับ 1 ขึ้นไป แสดงว่าเราใช้ได้ละ เริ่มที่จะมีสิทธิ์เข้าสู่ financial freedom หรืออิสรภาพทางการเงินและนั่น step แรก ต่อมาเราจะคุยกันถึงเรื่องของการวางแผนทางการเงิน วางแผนทางการเงินนั้นจริง ๆ แล้วมีอยู่ประมาณ 4 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกเนี่ยที่เราเรียกว่า wealth creation หรือการสรรสร้างความมั่งคั่ง อันนี้เป็นการมองถึง การบริหารเงินออมนะครับ แล้วก็การบริหารการใช้จ่าย โดยเอารายได้ที่เรามีอยู่หักกับค่าใช้จ่าย เหลือเท่าไหร่ไปเก็บเก็บไว้ก่อนนะฮะ ในเมื่อเรา create แล้วเราสร้าง wealth ขึ้นมาแล้ว พอจะมีตังค์แล้วก็เข้าสู่ขั้นที่ 2 ขั้นที่ 2 คือ wealth accumulation หรือการสะสมความมั่งคั่ง พอมาถึงส่วนตรงนี้เนี่ยกองทุนเกี่ยวข้องมากเลย เกี่ยวข้องยังไง การที่เราจะสะสมความมั่งคั่งของเราให้เติบโตเนี่ยการลงทุนอย่างสม่ำเสมอในระยะยาว อันนี้เหมาะสมมากขึ้นอยู่กับว่าความเสี่ยงของเรารับได้มากน้อยแค่ไหน ต่อมาในขั้นตอนที่ 3 เป็น wealth protection ก็คือการเก็บกักรักษาความมั่งคั่งที่เรามีอยู่เนี่ยให้มันอยู่กับเรา อันนี้ก็กองทุนก็ใช้ได้อีกเหมือนกัน เราก็ลงทุนในกองทุนประเภทคุ้มครองเงินต้น หรือกองทุนประเภท Money Market Fund ก็ได้ ส่วนอันสุดท้าย wealth distribution เมื่อเราสมมติว่าเสียชีวิตไป เราจะส่งผ่านความมั่งคั่งเหล่านี้ให้ลูกหลาน เราก็สามารถทำได้กองทุนก็มอบเป็นมรดกได้นะครับ หรือบางคนก็อาจจะซื้อเป็น insurance ไว้ให้ได้ 4 ขั้นตอนนี้ก็คือการวางแผนการเงิน วางแผนบริหารชีวิตด้วยการใช้กองทุนรวมครับ ครับ แล้วคุณดาวตอนนี้มีเป้าหมายอะไรที่ต้องการในอนาคตบ้างครับ
คือจริงๆ แล้วตอนนี้นะคะ น้ำหนักที่ดาวให้มากที่สุดก็คือเรื่องของลูกค่ะ ก็คือน้องจริงนี่แหละ ทีนี้เราต้องเริ่มต้นยังไงคะสำหรับการวางแผนเรื่องนี้อะค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกท่านมีคำถามคล้ายๆกันนะฮะเรื่องลูก ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับ เราลองมาดูว่า ถ้าเราสนใจในเรื่องการวางแผนนะการศึกษาของบุตรเนี่ยผมมีตัวอย่างผมได้ทำตัวอย่างขึ้นมานะฮะผมเรียกว่าอ่านให้ฟังกันละกันเพราะว่าอันนี้เป็นตัวอย่างที่โดยทั่วไปใช้ได้นะครับแผนการออมเพื่อการศึกษาของบุตรเนี่ย ผมสมมติว่าบุตรเนี่ยตอนนี้ยังเด็กอยู่นะฮะแล้วก็เราเรียนในโรงเรียนเอกชน3 ปีครับสำหรับอนุบาลผมให้ตัวเลขประมาณไว้ 300,000 ต่อมาขึ้นชั้นประถมเนี่ยประมาณ6 ปี ประมาณ 201,000 ต่อมาขึ้นมามัธยม 780,000 สำหรับ6 ปี ส่วนปริญญาตรี4 ปีใช้ประมาณ 240,000 นะครับและปริญญาโท 300,000 สำหรับ2 ปีนั่นคือตัวเลขทั้งหมดซึ่งรวมๆแล้วนี่นะฮะค่าเราเรียนทั้งหมด21 ปีจนจบเนี่ยประมาณ 1,884,900 ค่อนข้างเยอะนะครับ
โอ้โห ถือว่าใช้เงินเยอะกว่าที่คิดจริงๆเลยนะคะเนี่ยว่าแต่ว่ากองทุนรวมจะช่วยเราได้ยังไงอะคะ
ได้สิครับ เราลอง สมมติตัวเลขกันนิดนึงนะฮะสมมติว่าอัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยต่อปีเนี่ย 3% นะครับ จำนวนเงินออมสำหรับการศึกษาที่มีอยู่ในปัจจุบันสมมติว่าเรามีในกระเป๋าอยู่ 200,000 อัตราผลตอบแทนจากการลงทุนสมมติว่าเราใช้กองทุนรวมที่เป็นกองทุนรวมตลาดเงินผลตอบแทนประมาณสัก 2% เอาแบบเสี่ยงต่ำๆเลยนะฮะเป็นคนที่รับความเสี่ยงไม่ได้สมมติว่าอย่างนั้น เงินที่เราต้องหาเพิ่มทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ 1,680,000 กับ 900 บาทซึ่งสิ่งเหล่านั้นเองจะทำให้เราต้องมีการออมเงินต่อเดือนทุกเดือนทุกเดือนอยู่ที่ 6,670 บาท นะภายใต้อัตราการเติบโตของผลตอบแทน 2% ก็คือมีความเสี่ยงต่ำมากนะครับนอกเหนือจากเรื่องการศึกษาของบุตรเนี่ยคุณดาวยังอยากจะใช้กองทุนรวมเพื่อกิจกรรมอะไรหรือเพื่อวัตถุประสงค์ใดในชีวิตต่อเนื่องไหมครับ
อูก็คงจะเป็นเรื่องภาษีนี่แหละค่ะแต่ว่าปกติเนี่ยดาวก็ใช้กองทุน LTF กับ RMF อยู่แล้วนะคะว่าแต่ว่าคุณจุมพลจะมีข้อแนะนำอะไรดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนภาษีให้กับดาวบ้างหรือเปล่าคะ
เวลาเราเลือกลงทุนหรือว่าจะบริหารภาษีเนี่ยเราควรจะเลือกลงทุนในสิ่งที่เราได้รายได้กลับมาเป็นลักษณะของรายได้ที่ไม่เสียภาษีเช่นการลงทุนในกองทุนรวมนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่า capital gain หรือส่วนกำไรเนี่ยไม่เสียภาษีนะครับหรือลงทุนในหุ้น นะฮะตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ย capital gain ก็ไม่เสียภาษีสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราควรลงทุนได้เพราะฉะนั้นนอกเหนือไปจาก LTF และ RMF แล้วคุณดาวสามารถใช้กองทุนรวมเนี่ยลงทุนต่อเนื่องได้เพราะไม่เสียภาษีแต่อย่างไรก็ตามนะครับอย่าลืมกระจายการลงทุนด้วยเพราะว่าเราลงทุนในสิ่งเดียวเนี่ยก็เหมือนกับใส่ไข่หลายๆใบในตะกร้าใบเดียวนะครับการกระจายการลงทุนเป็นสูตรสำเร็จอย่างหนึ่งของคนเราครับ
ทั้งเรื่องลูกเรื่องงานใช้กองทุนรวมนี้ได้เลยเหรอคะดีจริงๆเลยค่ะ
นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่ากองทุนรวมนี่ใช้ได้ตั้งแต่วางแผนทางการเงินให้ลูกหรือจะวางแผนภาษีก็ได้แต่คงไม่ใช่แค่นี้แน่นอนครับส่วนจะเป็นการวางแผนด้านไหนอีกแล้วก็ต้องรอฟังกันช่วงหน้านะครับกับรายการ Money for Fun ครับ กลับมาติดตามกันต่อนะขอรับคุณผู้ชม ช่วงที่ 2 ของรายการ Money for Fun Mr. Money จะพาไปฟังคุณดาวกับคุณจุมพลคุยกัน ลองดูซิว่านอกจากวางแผนภาษี วางแผนให้บุตรแล้ว เราจะใช้กองทุนรวมวางแผนชีวิตด้านไหนได้อีกบ้างครับ
ครับยังมีอีกเรื่องนะครับที่คุณดาวและก็ทุกคนควรให้ความสำคัญ คือการวางแผนการเกษียณ คุณดาววางแผนเรื่องนี้ไว้บ้างหรือยังครับ
โอ้ยังไม่ได้คิดเลยอะค่ะคุณจุมพลเพราะว่าตอนนี้ก็ยังสนุกกับงานแล้วก็รักในงานที่ทำมากนะคะว่าแต่ว่าการเริ่มต้นวางแผนเกษียณที่ว่านี้นะคะต้องทำอะไรก่อนนะคะ
สมมติว่าปัจจุบันเราอายุ 30 สมมตินะฮะ แล้วก็จะเกษียณโดยทั่วไปก็ 60 นะครับ แล้ววันที่เราอาจจะจากโลกนี้ไปอายุประมาณสัก 80 ถ้าในช่วงที่ไม่ทำงานและไม่มีรายได้นั้น เราอยากจะมีรายได้ต่อเดือนมาใช้เดือนละประมาณ 50,000 บาทนะครับ เราจะทำยังไง ถ้าณวันนี้เรามีเงินเก็บในกระเป๋าเพียง100,000นะครับ สมมติว่าคนคนนี้รับความเสี่ยงได้พอสมควร ลงทุนในกองทุนหุ้นได้อย่างสม่ำเสมอ กองทุนหุ้นก็ให้ผลตอบแทนนะฮะ ค่าเฉลี่ยย้อนหลังก็อยู่ที่ประมาณ 11.6% สมมติว่าเป็นตัวเลขแบบนั้นนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อัตราการลงทุนในแต่ละเดือนของคนคนนี้เนี่ยควรจะอยู่ที่ 8,555 บาท เพื่อที่เขาจะได้มีเงินใช้ในชีวิตหลังเกษียณเดือนละ 50,000 บาทครับ จริงๆแล้วแนวคิดแบบนี้เป็นแนวคิดของการทบต้นนั่นเอง ซึ่งเป็นแนวคิดเก่าแก่มากครับของชาวบาบิลอน ที่คิดกันมาเป็นพันปีแล้ว เพียงแต่ว่าความยากก็คือเรามีวินัยอย่างนั้นมากพอหรือไม่ วิธีที่ง่ายที่สุดก็พยายามหาอะไรที่มันเป็นการตัดอัตโนมัตินะฮะแล้วลงทุนเรื่อยๆ อันนั้นช่วยได้ครับ
ว่าแต่ว่าลงทุนในอะไรดีอะคะคุณจุมพลเพราะว่าจริงๆแล้วอยากลงทุนนะคะแต่ว่ามีไม่ค่อยมีเวลาค่ะทั้งงานทั้งลูกโอ้โหไหนจะเรื่องอะไรต่างๆมากมายต้องทำยังไงก่อนนะคะ
ก็กองทุนรวมนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดที่เราลงทุนได้ แล้วก็จะลงทุนแบบไหนขึ้นอยู่กับการรับได้ของความเสี่ยงของเรานะครับ ถ้าเรารับความเสี่ยงได้น้อยเราก็ลง Money Market Fund นะครับ ถ้าเรารับความเสี่ยงได้มากหน่อยก็อาจจะไปถึงกองทุนหุ้น แต่ถ้าคนที่ยังสงสัยตัวเองว่าเอ๊ะผมรับความเสี่ยงได้มากหรือน้อยจริงๆแล้วอาจจะไปกลางๆ อย่างเช่นกองทุนที่เป็นลักษณะ Balance Fund ลงทั้งหุ้นและตราสารหนี้ครับ
แต่ว่าคุณจุมพลคะดาวนี่ก็มีรายได้ไม่แน่นอนนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะวางแผนเกษียณแบบนี้เราจะเหมาะกับกองทุนรวมเหรอคะ
ครับกองทุนรวมเป็นอุปกรณ์ที่ง่ายที่สุดสะดวกที่สุดคือไม่จำเป็นต้องลงมากก็ได้ลงน้อยๆก็ได้ลงสม่ำเสมอก็ได้และสิ่งที่อยากจะให้คุณดาวสบายใจก็คือการลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยเขามีผู้จัดการกองทุนซึ่งเป็นมืออาชีพในการบริหารจัดการให้
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าใช้กองทุนรวมเนี่ยวางเป้าหมายชีวิตได้จริงๆอย่างนี้ถ้าเกิดดาวมีเป้าหมายชีวิตอื่นๆก็สามารถใช้กองทุนรวมได้สิคะ
แน่นอนครับ วิธีการใช้กองทุนรวมใช้ได้หลากหลายนะฮะแล้วก็ค่อนข้างจะสะดวก ลงทุนได้โดยที่จะไปที่ธนาคารหรือ ตัวแทนจำหน่ายทั่วๆไปที่อยู่ใกล้บ้านนะครับเดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างกว้างขวางครับ
น่าสนใจมากเลยล่ะค่ะ สัญญาเลยค่ะ ต่อไปนี้ถ้าเกิดว่าจะวางแผนชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ดาวก็จะคิดถึงกองทุนรวมแน่นอนค่ะ
ฝากทิ้งท้ายถึงคุณดาวและก็ผู้ชมทุกท่านนะครับการลงทุนอย่างมีวินัยทำให้เราประสบความสำเร็จในที่สุดครับทุกแผนทุกเป้าหมายชีวิตคิดได้ด้วยกองทุนรวมครับ
ขอบคุณกูรูใจดีของเราคุณจุมพลสายมาลาผู้บริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนครับเป็นยังไงบ้างครับคุณดาวอยากใช้กองทุนรวมมากกว่าแค่ลดหย่อนภาษีไหมครับเนี่ย
โอ้วันนี้เข้าใจเลยค่ะว่าเราสามารถใช้กองทุนรวมในการวางแผนชีวิตได้จริงๆ ต้องขอบคุณมิสเตอร์มันนี่ด้วยนะคะ
ยินดีครับคุณแม่นักข่าวอย่าลืมช่วยมิสเตอร์มันนี่บอกต่อเรื่องดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ
ยินดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมกับการใช้กองทุนรวมวางแผนชีวิตเครื่องมือที่คุณจุมพลบอกไว้ว่าง่ายที่สุดสะดวกที่สุดและมีผู้จัดการกองทุนมืออาชีพบริหารเงินให้อีกด้วยนะครับไม่ว่าจะวางแผนเกษียณวางแผนภาษีหรือวางแผนเพื่อการศึกษาบุตรก็ใช้หลักการเดียวกันได้นะครับแต่ก็อย่าลืมคำนวณก่อนว่าตอนนี้อัตราส่วนความอยู่รอดของเรามากกว่า1แล้วหรือยังจะได้สบายใจได้นะครับง่ายๆครับแค่นำรายได้จากทั้งการทำงานและสินทรัพย์มารวมกันแล้วหารด้วยจำนวนรายจ่ายถ้ามากกว่า1ก็แสดงว่าเราอยู่รอดแล้วนะครับลำดับต่อไปก็เริ่มวางแผนทางการเงินทั้งสร้างสะสมรักษาและส่งต่อความมั่งคั่งจะได้เดินสายตามลายแทงสู่เส้นทางเศรษฐีกับการใช้กองทุนรวมไปพร้อมๆกันนะครับ